เล่นว่าหางขาดดีดนิ้วหาเทืออ้าวจัดไปครับพี่จำลองมันมันสิหลุดได้บ่ล่ะพี่มึงดีๆเด้อ
ครับผมได้อยู่ครับ
นะครับผมมั่นใจอาจารย์ชัยร่องที่สุดแล้วครับอาจารย์ใหญ่ของทีมงานครับเด็กน้อยทุกผู้ทุกคนอยู่นี่ก็หักเพิ่นอยู่ผู้เดียวครับแม่นครับเอาคันบางนี้บ่ขึ้นผมสิลงขี้ต้ม โอ้ยผมสิได้โจทย์ขี้ต้มแล้วนี่
ได้อยู่ได้อยู่ ไปได้ไปได้ไปได้
แน่นๆ
บ่ต้องยัดดอก จะได้หางมันก็ดึงอยู่แล้ว
แบบนี้มันทีงอแง
บ่เอาตามสบาย อาจารย์สอไหวบ่อาจารย์
แม่นบ่ให้เซียนหยังมาเฮ็ดนี่
กินครับกิน
เดี๋ยวทาวะ
<laughs>
โอ้ยมามาครับพี่ลี่เลยมาสั่น ขออนุญาตหางหางเพราะว่าฐานน่ะมันมันเตี้ยกว่าบ้างนะครับ
นี่นะคะ
อืม
เราจะหักหางกันนะคะ
อ่า
โอ้หางขนาดหักยังบ่อยากออกเหนียวอยู่ดอก
หางเหนียว หางเหนียวค่ะ
มันบักอย่างเหนียวเห็นบ่พี่น้อง
อ่าซ้ำกันบ่บาดนี่
เอาได้ตังแล้ว
ไปเอาเถอะ
กลางแล้ว
ตังเลย
<laughs>
จุดจุดจุดจะคอยแลนไปตังเลยเว้ยจุดแล้วตังคืนแม่นครับจุดแล้วตังคืน
วันนี้ก็ไม่จับทั้งนั้น
โอ้ ยพี่น้องเลยราคาเลยนะครับ
นี่ละ
เอาซ้ำนั่นเป็นบ่
หัวเราะเลย
โอ้ยอาจารย์ใหญ่แต่ละคนนะครับซอยเหลือกัน เดี๋ยวเดี๋ยวสิจุดจะไหนเนาะเอียงเอียงมาทั้งข้าง
เอาลงมาก่อนดิเหรอ
เอาลงมาก่อนจับเวลาก่อน
ให้เทพหมูหวานจุดนะครับอาจารย์ชัยร่องนะครับเพิ่นเตรียมทั้งกล่องทั้ง
บ่ของกล่องบ่เอาดอก
กล่องบ่บ่เอาน่ะ
บ่เอาบ่เอา
มันหาเห็นจังไดพี่นี่
บ่หายดอก
มันบังโบกเลยได้นี่
เอาเอาอะไรนะ
เอาจุดแล้วนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
มันว่าเขาง่ายดอกเอ้า
ว้าวมาเหมือนกัน
ตรงวะ ให้มันตรงเลยให้มันตรง
จุดแล้วครับจุดแล้วครับมามามา
เดี๋ยวนะ เอา
เงาโพด
ตากก็
สร้างมันตอนนั้นครับอุ้ยซอยกันถือสามคนเลย
เอา
มามา มากำลังสีเขานะครับกำลังสีเขาไม่ได้โตบ้าง บังไฟนั่น
เอาเอาเอา
เป็นบังของช่างองค์หัวละเอาเข้าไปแล้ว บ่ติดต่อ
เอาวะ
บ่
บ่เขานะ
บ่ติด
บ่ติดแล้ว
บ่เข้า
โอ้
โอ้ยตาย
มันประมาณไปไปใหม่ได้แล้วมันก็รวบไปเลยรวบทิมไหมโอ้โห
โอ้ ยตายหาเลย
จูละสั้นเลยบ่บ่มันบ่ง่ายมันบ่มันดนอยู่เลย
นี่ เอาดีๆเอาจะได้จุดเลยจุดเลยจุดเลย
ของไฟ
อยู่เลยเนาะ
จุดเลยจุดเลย
จุดเลยจุดเลยจุดเลย
เออท่านอยู่น้ำกันนะเอา
ท่าน
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
ไป
ตัววะ
ตรงตรงตรงไปก่อนละ
เอานั่นแล้ว
เอ้า
เอาพี่น้องมาเมืองพร้อมกันครับ
ไป
เอาไปบ่ไป
ไป ไป
เอา เอา
ไปลูกไป
ช่างโอม
ไปลูกไป
ยังไปอยู่
พื้นจ้าพื้น
โอ้โอ้ โอ้ ตึม
ไอ้เล่เสียโคก
โอ้ยเลย
หางมันอ่อนเนาะ
โรเมียมันขึ้นอ่อนผมมีกำลัง
บ่มันบ่มีกำลังเนี่ย
อ๋อ อ่อนอ่อน
ผมไปผมมีกำลังเลย
อ้าวต่อไปเป็นบังหนึ่งนิ้วนะครับ
บีบีจำลอง
พี่น้อง โอ้ยอยากหัวแห้ง
โอ้ แลนลัดปั้นแลนลัดนัวเลย
โอ้